ฝากกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิคะเวลาที่
ใช่ค่ะ
บริษัทท่านเองเนี่ยเลยเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำการตลาดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
เราจะเน้นเรื่องของการตลาดภายนอก
อืม
ที่เน้นไปที่ผู้บริโภค ซัพพลายเออร์ของบริษัทเป็นสำคัญเลย
ค่ะ
นั่นคือการตลาดภายนอก
อ่าแต่จริงๆแล้ว
เราต้องคิดถึงการตลาดภายในไหม
ใช่ คือในขาหนึ่งแน่นอนการตลาดภายนอกสำคัญ แต่อย่าลืมว่าการตลาดภายในโดยเฉพาะกับบุคลากรในองค์กรพนักงานของเราเนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้กันและอาจจะเป็นคีย์สำเร็จด้วยที่จะทำให้การเติบโตหรือว่าสินค้าแบรนด์ของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้จะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะคะ กับคุณวิทวัสชัยปาณีตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
การตลาดภายในขยายความนิดหนึ่งสิคะว่ามันมีนัยสำคัญอย่างไรมันทำยังไงคะ
จริงๆเนี่ยก็อย่างที่เกริ่นกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเราบางครั้งมัวแต่ทำการตลาดภายนอกเพื่อให้สินค้าขายได้
ใช
ค่ะ
่
ครับเพื่อให้บริการขายได้มีลูกค้าติดใจแล้วก็หันมาใช้บริการบ่อยๆอ่าแต่จริงๆเนี่ยต้องอย่าลืมว่าภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ อืม
นะครับอ่าผมพูดเป็นสองประเด็นการตลาดภายในนี่อย่างแรกเลยก็ก็ก็เหมือนกับภายนอกเช่นเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องการตลาด
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการรับรู้นะครับถ้าเป็นการตลาดภายนอกนี่คือรับรู้ว่าสินค้าตัวนี้ดีอย่างไรบริการหรือบริการของเราดีอย่างไร
ค่ะ
นะครับเหนือกว่าคู่แข่งอย่างไรดังนั้นก็ให้ผู้บริโภครับรู้
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับถ้าเขาเข้ามาเป็นลูกค้าของเราเนี่ยเขาจะใช้สินค้านั้นและมีประโยชน์อะไรกับตัวเขา
อืม
เขาใช้บริการตัวนี้แล้วมีประโยชน์ยังไงกับตัวเขาเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์หรือ
อืม
benefit นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับนั่นมันมีสองประเด็นก็คือการรับรู้กับผลประโยชน์
อืม
ฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าเวลาทำการตลาดนึกถึงการตลาดภายในเนี่ยมันก็มีสองแง่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือการรับรู้อย่างที่สองเลยก็คือผลประโยชน์
อื
นะครับ
ม
การรับรู้เลยเนี่ย เป็นเป็นประเด็นสำคัญ
ค่ะ
คือคือบุคลากรในองค์กรเนี่ยจริงๆ ผมอยากจะบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นธุรกิจบริการ
ค่ะ
ที่ พนักงานของเราเนี่ยต้องมีความเกี่ยวเนื่องกับลูกค้ามีการพูดคุยกับลูกค้า
ค่ะ
ว่าเป็นสายการบินเป็น โรงแรมนะครับเป็นสปาเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มีคอนแทคกับลูกค้าเยอะๆเนี่ยนะครับอันนี้ยิ่งจะมีผล มากกว่าสินค้าใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวสินค้าก็ยังมีการติดต่อซื้อขายกันก็ก็ก็มีเช่นเดียวกันนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับขายขายรถยนต์ขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็มีการบริการหลังการขาย แต่ถ้าสินค้าที่ห่างออกไปกว่านั้นก็คือสินค้าที่ซื้อขายแล้วขาดกันนะครับ
อืม
อ่าอ่าซื้อขนมไปกินถุงหนึ่งยาสีฟันไปหลอดหนึ่งนานๆถึงจะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นสามระดับที่ต่างกัน นี่ถ้าเป็นธุรกิจโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นธุรกิจบริการเนี่ย
อืม
สิ่งที่ ที่จำเป็นมากนะครับ ก็คือต้องให้ พนักงานของเรานี่เกิดการรับรู้ ถามว่ารับรู้เรื่องอะไร
อืม
รับรู้ว่า โอเค บริษัทของเราสินค้าของเราแบรนด์ของเรานี่มันคืออะไร
ค่ะ
มีจุดมุ่งหมายร่วมกันอย่างไร นะครับ จะเห็นว่าในในหลาย ๆ การทำการตลาดภายในเรื่องนี้เนี่ย มักจะทำสิ่งหนึ่งที่ที่ทุกองค์กรมักจะมีนะครับ ก็คือการสร้างวิสัยทัศน์
อื
อืม
นะฮะ
ม
มีวิสัยทัศน์ขององค์กร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อมีวิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ยวางไว้ให้ชัดเจนว่าโอเค นี่คือความมุ่งมั่นของบริษัทของเรา
ค่ะ
นี่ความมุ่งมั่นของแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับ คนในองค์กรก็จะได้รับทราบร่วมกันว่าโอเคจะต้องไปทางไหนนะครับ
อืม
แต่วิสัยทัศน์เนี่ยมันมันมันเหมือนภาคทฤษฎีอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือก็คือตั้งไว้สวยๆ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะไม่รู้ว่า จะไปถึงวิสัยทัศน์นั้นร่วมกันได้อย่างไร
อืม
นั้นสิ่งที่ตามมาเนี่ยที่ทุกองค์กรก็มีเช่นเดียวกัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่าพันธกิจหรือ mission
ค่ะ
อืม
นะครับพันธกิจกับ mission ก็คือการปฏิบัติการว่าทำอย่างไรอะไร เราถึงจะไปถึงวิสัยทัศน์ดังกล่าวร่วมกัน
อ
อืมื
ม
เพราะฉะนั้นพันธกิจหรือ mission เนี่ยเป็นการขั้นตอนที่จะบอกว่าเราจะปฏิบัติการอย่างไร นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเรามีวิสัยทัศน์บอกว่าเออแบรนด์ของเราเนี่ยจะเป็นที่หนึ่ง ใน โลกอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะเป็นวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราเราเราจะเป็นธุรกิจข้ามชาตินะครับไประดับโลกเนี่ย
อืม
ผมยกตัวอย่างที่แบบฟังง่ายๆแล้วกัน
ค่ะ
นะพันธกิจเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพันธกิจเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อืม
อืม
ว่าถ้างั้นคนในองค์กรเนี่ยก็จะต้อง เป็นเป็นเป็น multi language นะ
อืม
ก็คือสามารถใช้ได้หลายภาษา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าเราจะไปในในประเทศใดหรือว่ามีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในประเทศใด เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ก็ก็จบเรื่องการก็ train เรื่องภาษาอังกฤษไป
อืม ค่ะ
แต่ถ้าบางประเทศเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษผู้บริโภคเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
ก็อาจจะมีความจำเป็นว่าในองค์กรนั้นก็จะต้องมีการสอนหลายภาษา
อื
นะครับ
อืม
ม
หรือหรือหรือแผนก เอช อาร์ ก็จะต้องหาบุคลากรที่ โอเคทุกคนไม่ได้ไม่ได้เป็นทุกภาษาหรอก
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีคนที่เก่งภาษาจีนคนที่เก่งภาษาอังกฤษคนที่เก่งภาษาฝรั่งเศสยกตัวอย่าง
ค่ะ
ครับก็ก็เป็นลักษณะนั้นเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นในพันธกิจก็จะระบุอาจจะต้องระบุชัดเจนเลยว่าโอเคแผนก เอช อาร์ จะต้องหาคนแผนก ทำ training ก็ต้องทำ training เรื่องภาษาอย่างนี้เป็นต้น
อ
อื
ื
เพื่อ
ม
ม
ที่จะให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่วางไป
ค่ะ
อืม
การทำการตลาดภายในเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ผู้บริหารกับบุคลากรภายในเนี่ยจะต้องสื่อสารจะต้องมีความเข้าใจเพื่อเดินไปถึงจุดหมายด้วยกัน คือบางท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของ เอช อาร์ ไหม
อืม
ฝ่ายบุคคลหรือเปล่ามันมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
มันมันมากกว่านั้นแน่นอนนะครับมันต้องเกิดความร่วมมือภายในที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันที่จะไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
คือคือปัญหาที่ที่ที่เห็นอยู่ประจำนี่นะครับ เอ่อพอลุกขึ้นทำวิสัยทัศน์กันแล้วก็มีการวางพันธกิจเนี่ยก็จะจ้างที่ปรึกษาซึ่งเป็นมักจะเป็นที่ปรึกษาด้าน เอช อาร์
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาเข้ามาวางไว้นะครับปัญหาแรกที่เจอคืออ่า คืออาจจะเก่งเรื่อง เอช อาร์ เรื่องบุคลากรแต่ว่า คนที่ทำตรงนั้นน่ะไม่ได้เข้าใจเรื่องแบรนด์ของบริษัท หรือว่าไม่
อืม
อืม
ได้เข้าใจธุรกิจของบริษัทที่แท้จริง
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะมีที่ปรึกษาอีกระดับหนึ่งที่เป็นผู้ที่ปรึกษาที่ ที่เป็นระดับโลกก็มีนะครับแพงๆนะก็อันนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาให้เขาช่วยขับเคลื่อนด้วยและเขาจะเข้ามาทำความเข้าใจธุรกิจและแบรนด์ทั้งหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยปัญหาที่เจอปัญหาที่สองที่เจออยู่เสมอเนี่ยก็คือในที่สุดตั้งขึ้นมามีวิสัยทัศน์อันสวยหรูแล้วก็โอเคอาจจะถ้าดีขึ้นก็คือตรงตามธุรกิจนั้นที่พึงจะเป็นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีความเข้าใจว่าแบรนด์ขององค์กรนี้ต้องการจะสื่ออะไร
อืม ค่ะ
ก็ชัดเจนวางพันธกิจได้วางวิสัยทัศน์และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน
ค่ะ
มี vision mission แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจบลงด้วยการกลายเป็นกระดาษติดข้างฝา
อ้อ
<laughs> ค่ะ
นั่นน่ะสิคะมันมันดูเป็นหลักการ
ก็คือ ก็คือสื่อสื่อสารไปทั่วแหละก็คือติดติดไปทั่วแต่ทีนี้จริงๆเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ขับเคลื่อนไปในทางนั้นจริงๆเพราะฉะนั้น
คือคือ
อืม
จริงๆ
คือถ้าคนในองค์กรไม่ได้อินไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเนี่ยมันก็ขับเคลื่อนไปไม่ถึงเป้าหมาย
ใช่ครับมันมันมันก็ในที่สุดมันก็เข้าสู่ระดับปฏิบัติการว่าโอเคจะทำสิ่งที่อยู่ในกระดาษนั้นยังไงเนี่ยให้เป็นจริง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกิจกรรมหลายๆอย่างต่างๆนานาต่อต่อเนื่องมานะครับ
อืม ค่ะแล้วตัวชี้วัดมันอยู่ตรงไหนอะคะอย่างสมมติพอทำอ่าองค์กรมีมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจว่าต้องเดินตามยังไงแต่ว่าตัวชี้วัดที่มันจะออกมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าอ่ามันกลับมาในแง่ของบริษัทมีกำไรเติบโตมากขึ้นมันจะไป
อ่า มา
บ่งชี้กันได้ยังไงอะคะ
คือคือจริงๆเนี่ย มันมันมีมากกว่า วิสัยทัศน์และพันธกิจ
อ่า
ที่ในที่สุดเนี่ยมันต้องวางต่อเนื่องกันมาไล่กันมาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คือคือในที่สุดแล้วพอ มีวิสัยทัศน์มีพันธกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องหาถัดมาเนี่ยเขาเรียกว่าคุณค่าขององค์กรหรือหรือหรือ corporate value
อืม
นะครับ corporate value เนี่ยเป็นการสิ่งที่บอกว่า โอเคการที่เราจะไปถึงพันธกิจไปถึง วิสัยทัศน์ดังกล่าวเนี่ย นะฮะเราต้องการคนที่ มี นิสัยอย่างไรเป็นคนประเภทใด
อืม ค่ะ
อืม
นะครับอย่างเช่นหลายธุรกิจเนี่ยยกตัวอย่างถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนในสุด value ที่ตั้งไว้เนี่ยมักจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์
อืม
อืม
นะครับ มีเรื่องของ accountability ก็คือการทำงานแล้วสามารถ ได้ผลขึ้นมาจริงเนี่ย นะครับอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ประสิทธิภาพของการทำงานต้องดีสิ่งเหล่านี้ก็มักจะตั้งกันไว้แล้วในสุดก็ก็ก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นกระดาษเป็นกระดาษติดข้างฝาอีกเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็คือของ corporate values นะครับ
ค่ะ
โอเคยึดถือสี่สิ่งห้าสิ่งนี้ร่วมกัน อ่ามันมันเป็นกระดาษติดข้างฝาเพราะหลังจากนั้นแล้วมันจบตรงนั้นมันไม่ได้มีคนเอาไปทำต่อ
อ๋อ
ครับ อ่าสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยสมมติว่าเราตั้งเนี่ยเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างว่าเราตั้งว่าองค์กรนี้จะต้องมีความซื่อสัตย์เนี่ย
ค่ะ
ถัดจากนั้นมาเนี่ยคนที่จะต้องมารองรับนี่คือ เอช อาร์
อืม
อืม
นี่ต้องมาทั้งมาทั้งระบบเลยนะครับ คุณบอกว่าคุณต้องการความซื่อสัตย์ปั๊บเนี่ยเริ่มเลยตั้งแต่ recruitment ก็คือการที่รับพนักงานใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณก็เน้นคุณก็ต้องเน้นเรื่องการซื่อสัตย์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งไว้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแบบทดสอบหรือว่าวิธีการสัมภาษณ์หรือวิธีการ ที่จะทดสอบพนักงานที่จะ recruit เข้ามาใหม่เนี่ย ก็ต้องมีเน้นเรื่องของการซื่อสัตย์ทีนี้ถ้ามีถ้ามีเราวาง
อืม
corporate values ไว้สมมติว่าสี่ประเด็นเนี่ยก็ต้องทำทดสอบทั้งสี่ประเด็นว่าเราได้คนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นคนซื่อสัตย์นะ
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีการออกแบบแบบทดสอบมีวิธีการสัมภาษณ์หรืออะไรมากมายที่จะทดสอบตรงนี้ได้
ค่ะ อื
ก็จะเป็นลักษณะนั้น
ม
งั้นมันเริ่มจากหนึ่ง
อืม
recruit ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันสองพอเราได้เขาเข้ามาเป็นพนักงานแล้วเนี่ยอันดับสองก็คือเรื่องของ orientation หรือเรียกว่าการ ฝึกอบรมพนักงานใหม่
ค่ะ
นะ ซึ่งซึ่งต้องให้ความสำคัญทันทีเลยว่าพอเขาเข้ามาเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์แรกหรือบางที่นี่สองเดือนเลยนะครับ ที่จะทำ training เรื่องของของ value ที่ตั้งไว้ ให้ให้ครบทุกประเด็นอย่างยกตัวอย่างเลยองค์กรระดับอย่างใหญ่ๆ
อืม
เอส ซี จี เนี่ย
ค่ะ
เขาเขาเน้นสอง value หลักก็คือหนึ่ง innovation
ค่ะ
ว่าว่าว่าต้องมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะต้องมี innovative
อืม
uh, thinking นะครับกับอันที่สองนี่เขาเป็นของ eco friendly ก็คือต้องเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมเชื่อไหมว่าเขาทำการเทรนนิ่งพนักงานเรื่องของทำยังไงคุณถึงจะเป็นคน มี innovative thinking มีมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะคิดหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยกับเรื่องของ eco friendly ทำไงคุณถึง อาจจะต้องเป็นคนสิ่งรักสิ่งแวดล้อมคุณต้องมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างเขาใช้เวลาเนี่ยสองเดือนเต็มพนักงานยังไม่ต้องทำงานเลย
อื ม ค่ะ
อืม
นะครับคือคืออัดเข้ามาพอเข้ามาแล้วเออองค์กรนี้เขาเอาจริงเรื่องนี้เว้ย
ค่ะ
นะครับ
อืม
พอเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ orientation
อา
ตามมานะครับ พอถัดจาก recruitment orientation แล้วพอเขาเป็นพนักงานเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยมันต้องมี บรรยากาศ ที่จะเน้นเรื่องของ corporate value ที่เราตั้งไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี สมมติการแข่งขันพนักงานดีเด่นเนี่ยนะครับ ใครเป็นแชมป์เรื่องของความซื่อสัตย์ใครเป็นแชมป์เรื่องของ innovation ใครเป็นแชมป์เรื่องของอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการแข่งขันมีบรรยากาศกันซึ่งอาจจะทำให้เป็นการแข่งขันสนุกสนานนะไม่ได้เป็นการ
อืม
ซีเรียสเอ่อก็ได้เป็น employee of the month ในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นลักษณะนั้น
ค่ะ อืมก็คือวิธีการมีหลากหลายอืม
ก็เพราะฉะนั้นบรรยากาศก็จะ อ่ามันก็จะเห็นว่าโอเคเขา เขาเอาจริงอีกขั้นหนึ่งนะ
อืม
นะครับ อ่าพอพอบรรยากาศทั่วไปในการทำงานนะครับถัดมาก็คือเรื่องของ evaluation ในการประเมินผลพนักงาน
ค่ะ
ค่ะ
การประเมินผลพนักงานก็ต้องซีเรียสเรื่องดังกล่าวที่ตั้งไว้เป็น corporate value
อื
อืม
นะครับ
ม
ใครได้คะแนนความซื่อสัตย์สูงใครได้คะแนน innovation สูงใครได้คะแนนเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมสูงเหล่านี้เนี่ยเอามาประเมินผลพนักงาน
ค่ะ
แล้วมีผลต่อการเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือน
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็พนักงานที่ที่มีนิสัยตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับในในในชีวิตจริงพอได้อย่างนั้นปั๊บเนี่ยโอเคนิสัยมันถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นองค์กรที่มีอ่าที่พูดกันอยู่บ่อยๆว่ามีวัฒนธรรมองค์กรที่
อืม
อืม
ชัดเจน นะครับพอวัฒนธรรมองค์กรที่ชัดเจนแล้วมันก็ขับเคลื่อนไปตามพันธกิจและวิสัยทัศน์ที่วางไว้ได้อย่างอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะนั้นมันเป็นการที่ต้องทำทั้งระบบเลยจริงๆ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
อย่างเวลาที่องค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยถ้าทัศนคติของพนักงานเป็นอย่างไรเนี่ยโดยรวมๆองค์กรก็จะออกมาหน้าตาไปในแนวนั้นไหมคะ
ใช่แน่นอนนะครับคือคือคืออย่างที่บอกว่าเวลาจะทำ marketing หรือ branding ให้กับคนภายนอกเนี่ยเมื่อสักครู่ผมเกริ่นไว้ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจบริการเนี่ย
ค่ะ
เราทำเราทำแต่ marketing เราทำแต่โฆษณาอย่างเดียวเนี่ยแล้วเสร็จแล้วคนในองค์กรไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
อืม
นะครับ อ่าแน่นอนแบรนด์นั้นมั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 นไปรอดไม่ได้หรอกเพราะว่า
อืม
โฆษณาไว้อย่างดิบดีว่าที่นี่ซื่อสัตย์นะมันถึงเจอพนักงานขี้โกงเนี่ย ครับ
<chuckles> ขัดกันอย่างชัดเจนอืม
มันก็ อ่ามัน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 ก็ไม่ได้แบรนด์นั้นก็ไม่มีทางเติบโตถูกไหมครับองค์กรก็ไม่มีทางเติบโต
ค่ะ อื
งั้นถ้าทำได้ตามที่อ่าวางแผนไว้จริงๆเนี่ยมันก็
ม
เติบโตแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ยทุกคนที่มาสัมผัสกับพนักงานที่นี่เนี่ยนะครับก็จะ
อืม
รู้สึกหมดเลยเป็นไปตามที่ทำ marketing ไว้กับผู้บริโภค นะครับมันก็สอดคล้องกันโอ้โหแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ที่แข็งแกร่งไม่ใช่กับแค่ทำแต่โฆษณาเป็นเป็นเครื่องสำอางเป็น
อืม
cosmetic เคลือบไว้ว่าโอเคที่นี่ดีอย่างงู้นสินค้านี่ดีอย่างนั้นแต่มันไม่
อืม
อืม
ดีจริง นะครับมันไม่ได้
ค่ะ อันนี้ที่ที่คุณวิทัศน์บอกมาทั้งหมดนี่คือการทำการตลาดภายในองค์กรเพื่อให้คนในองค์กรเนี่ยหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็จะเดินไปยังเป้าหมายขององค์กรนั่นเองนะคะวันนี้ได้เห็นภาพและได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะขอบคุณคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิทยวัฒน์ชัยปาณีนะคะ ก็จะมาพูดคุยกับเราใน